สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับเจอกันวันแรงงานแห่งชาตินะครับวันนี้เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับมวยมีสองรอบนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู มาตอนหกโมงแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางแอปปายทีวีนะครับวันนี้มวยมีทั้งหมดเก้าคู่นะครับไปดูคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรมงคลอึ่งอุบลนะครับเจอกับแสงมรกตสอชัยโยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามนะครับเพชรมงคลมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือดีนะครับขณะที่แสงมรกตเนี่ยมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรมงคลนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับยอดขุนเดชสอเปรมบุตรครับเจอกับโคทาโร่บูมเด็กเซียนนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับยอดขุนเดชนี่มวยจากราชบุรีนะครับซ้อมเพชรปตอนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับมวยบูนะครับเตะหนักต่อยแรงเจาะยางขว้างกระจกนะครับผลงานก็มีชนะฉลามขาวครับไฟล่าสุดส่วนคู่ชกนะครับโคทาโร่เนี่ยนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมเด็กเซียนนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับหมัดอันตรายครับหมัดหนักศอกคมครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าด่วนแปดแปดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดขุนเดชนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการเจอกันของอินซีเล็ก เพชรแสงทองนะครับเจอกับภูมิรพีจิตอาสาบางแก้วนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเจ้าอินซีเล็กเคยพลิกชนะมานะครับอินซีเล็กเนี่ยมวยจากจังหวัดยโสธรนะครับซ้อมเพชรแสงทองที่จังหวัดยโสธรนะครับก็ประเภทมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับไฟล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับพลิกชนะเจ้าภูมิรพีนะครับที่ราชดำเนินขณะที่ภูมิรพีนะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมจิตอาสาบางแก้วนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับมวยเข่าบูดุดันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงครับไฟล่าสุดก็พลิกแพ้เจ้าอินซีเหล็กมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูมิรพีนะครับเคยพลิกแพ้มาวันนี้น่าจะเตรียมการบ้านมาเอาคืนได้นะครับแล้วก็คู่เอกนะครับยอดกล้าพอวิเศษยิมครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับยอดกล้าก็มวยจากอุทัยธานีนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่นะครับก็ประเภทมวยซ้ายอาวุธหนักแรงสปีดต้นจัดนะครับผลงานก็มีแพ้โฟวิลนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับเพชรอนุวัฒน์นะครับก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมนออนุวัฒน์ยิมที่ชลบุรีนะครับอยู่กับทีมงานเสียยะเมืองชนนะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้มวยเข่าเจอกับมวยฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดกล้านะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบยอดกล้านะครับยอดกล้าและก็ยอดขุนเดชนะครับยอดกล้าและก็ยอดขุนเดชครับส่วนช่วงที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์นะครับเจอกับฉลามขาวก้องธรณีมวยไทยนะครับเด่นชัยนี่มวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้อมสิทธิพนมทองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับขณะที่ฉลามขาวนะครับมวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นชัยนะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับและก็คู่ที่สองครับ ศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับเพชรดำชอพิชิตนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยแปดนะครับศิลปะไทยนี่มวยจากลพบุรีนะครับซ้อมซูจิบะหมี่เกี๊ยวที่สมุทรปราการนะครับ ก็ประเภทมวยซ้ายนะครับมวยซ้าย ผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เหนือพยัคฆ์นะครับขณะที่เพชรดำนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมมราชภัฏสุรินทร์นะครับนี่ก็ซ้ายเหมือนกันนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับคู่นี้ชอบไปที่ศิลปะไทยนะครับและก็คู่ที่สามนะครับดวงสมพงษ์ เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทยเลเจนด์ยิมนะครับวันนี้เจอกับฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าดวงสมพงษ์นะครับและก็คู่รองนะครับกัปตันทีมแอสสันป่าตองนะครับเจอกับนิโรธจิตอาสาบางแก้วนะครับกัปตันทีมนี่มวยจากสกลนครนะครับลูกชายของพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับก็ประเภทมวยซ้ายวงในไล่แขนดีครับขณะที่นิโรธเนี่ยมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมจิตอาสาบางแก้วนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับคู่นี้ชอบไปที่กัปตันทีมนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของโฟวินมรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่าสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับก้องธนีบอลุ่งโลดนะครับโฟวินเนี่ยลูกชายของพี่บาวีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็ มวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมอยู่กับคุณพ่อนะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวครับตั้งรับจับทางดีครับขณะที่คู่ชกนะครับก้องธรณีนะครับมวยจากอุบลนะครับก็ซ้อมสันติอุบลเนี่ยก็ประเภทมวยซ้ายอาวุธหนักแรงนะครับขวาเจอซ้ายครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องธรก้องธรณีนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับก้องธรณีบอลุ่งโลดนะครับแล้วก็กัปตันทีมนะครับแอสสันปะตองนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ